นะครับท่านรองนายกเมืองพัทยาท่านกฤษณะบุญสวัสดิ์นะครับวันนี้มีสมาชิกสภาเมืองพัทยาที่ปรึกษานายกเมืองพัทยาวันนี้เราก็ถือว่าเป็นโอกาสที่มีความสำคัญที่ทางสมาคมวินด์เซิร์ฟแห่งประเทศไทยโดยพี่ใหญ่นะครับได้มาเลี้ยงนะครับที่จะได้แสดงความยินดีกับน้องเอกกับน้องโม่นะครับที่ จะสนับสนุนของเรื่องกีฬาของประเทศไทยนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยเมื่อเรามีการทำงานในส่วนของสมาคมที่มีความยิ่งไปกว่านั้นก็คือเมืองพัทยานะครับถือว่า เรามีความเน้นในความหลากหลายของการท่องเที่ยวแต่สิ่งหนึ่งที่
ขออภัยด้วยนะคะ เลขาธิการสมาคมกีฬาวินด์เซิร์ฟนะคะท่านอุปนายกนะคะท่าน การเดินทางไปสีหนุวิลก็ไม่ง่ายนะคะ แล้วก็ค่าทางด่วน ก็วันซ้อม วันที่เราซ้อมกันนะคะก็ ลมมีพอสมควรนะคะแต่พอถึง
My heart's burning around, I can't see clear no more.
ที่ ได้พบ และลืมทุกๆอย่างมองกันที่หัวใจลองและเตือนหัวใจ ที่เล่นของเขา เธอทำให้เราไม่ได้ไป โปรดจงเชื่อฉัน
ตื่นเต้นมากเลยแล้วก็มีอุปสรรคพวกเรื่องขยะ แล้วก็แบบ
อย่าหัวเราะสิ
ก็ตื่นสนามด้วยครับแล้วก็ อีกอย่างก็ไม่เคยเจอคู่แข่งอย่างฟิลิปปินส์อย่างเงี้ยครับ
ใช่เพราะว่า
แล้วก็
เราไม่เคยเจอฟิลิปปินส์มาก่อนเลยค่ะ
ใช่ครับ ก็ตื่นสนามจะแบบเล่นไม่ถูกเลยครับเก่งไปหมดทุกอย่างเลย
แล้ววันนั้น
แล้วก็
ก่อนเดินทางเราก็มีการฝึกซ้อม มาโดยตลอดนะครับ สมาคมวินด์เซิร์ฟของเราเนี่ยคือเราไม่เคยหยุดซ้อม ไม่เหมือนสมาคมแบบ อื่นๆที่เขาจะซ้อมเป็นช่วงหรือว่ามีแข่ง เหมือนว่าเก็บใช่อยู่ตัวต่อเนื่องมาแล้วก็มาถึงการแข่งขันเนี่ยครับผมซีเกม
เก็บตัวต่อเนื่อง
ความเร็วสูง
ค่อนข้างอันตราย
เขาก็จะไปฟาดกับ ที่บูมที่จับอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับก็สภาพ คือแข่งวันแรกคะแนนผมก็มาหนึ่งตลอด แล้วก็มาถึงวันที่สอง
สมบอยสมหนุ่ยนะคะอ่ะตบมือเลยค่ะ
แชมป์ซีเกมครั้งนี้นะครับ แล้วก็ อย่างที่เรารู้กันมาได้ติดตามข่าวนะว่าโดนอุปสรรคหลายอย่างนะครับในการแข่งขันกีฬาที่จัดในครั้งนี้นะครับคือเรา
ไม่รู้ใครรีบแล้วเนี่ยหนู เชิญค่ะลุงแอด
นะครับแล้วก็น้องๆสมาชิกทุกท่านนะครับเมื่อกี้น้องบอยบอกว่าในนามสมาชิกรุ่นใหม่เอ๊ะไอ้รุ่นเก่ามันยังไงกันเนี่ย <laughs> มันก็เลยแบบดูแบบ เลย ฝึกซ้อมเด็กๆทุกวันนะครับ ส่วนรุ่นเอกเนี่ยปอดแหกแต่แรกเลย พ่อ
โอโมค่ะภาสพงษ์เลี้ยงลำค่ะ
น้องโม โมก็รอ ส่วนเจ้าหน้าที่ก็รอ
เหมือนถ่ายรูปรับปริญญาเลยนะคะเรียงกัน